ผวา ที่ดินคุณอาจยังไม่ใช่ของคุณ 100% เต็ม กระทรวงมหาดไทย เตรียมเดินหน้าสำรวจรังวัดครั้งใหญ่ใน 69 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณ 2569 นี้แต่เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะอาจมีเงื่อนไขซ่อนอยู่ที่คุณต้องรู้ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีรายงานข่าว จากเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาว่ากระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศรายชื่อจังหวัดที่จะเข้าร่วมโครงการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 อย่างเป็นทางการ สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ https://rajakucha.soc.go.th/documents/92976.pdf โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามในประกาศณวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ทำไมต้องสำรวจรังวัดใหม่ การสำรวจรังวัดและทำแผนที่ใหม่ นี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้การออกโฉนดที่ดิน เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำ และเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยลดปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้แต่นี่แหละประเด็นสำคัญ การออกโฉนดไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่จะสามารถออกได้ทั้งหมด ยังมีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด ประกาศดังกล่าวอ้างอิงอำนาจตามมาตรา 58 วรรคแรกแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดิน ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2528 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เห็นสมควรประกาศกำหนดจังหวัด ที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดดังต่อไปนี้ กระบี่ 2 กาญจนบุรี 3 กาฬสินธุ์ 4 กำแพงเพชร 5 ขอนแก่น 6 จันทบุรี 7 ฉะเชิงเทรา 8 ชลบุรี 9 ชัยนาท 10 ชัยภูมิ 11 ชุมพร 12 เชียงราย 13 เชียงใหม่ 14 ตรัง 15 ตราด 16 ตาก 17 นครนายก 18 นครปฐม 19 นครพนม 20 นครราชสีมา 21 นครศรีธรรมราช 22 นครสวรรค์ 23 นราธิวาส 24 น่าน 25 บึงกาฬ 26 บุรีรัมย์ 27 ประจวบคีรีขันธ์ 28 ปราจีนบุรี 29 ปัตตานี 30 พระนครศรีอยุธยา 31 พังงา 32 พัทลุง 33 พิจิตร 34 พิษณุโลก 35 เพชรบุรี 36 เพชรบูรณ์ 37 แพร่ 38 พะเยา 39 มหาสารคาม 40 มุกดาหาร 41 ยะลา 42 ยโสธร 43 ร้อยเอ็ด 44 ระนอง 45 ระยอง 46 ราชบุรี 47 ลพบุรี 48 ลำปาง 49 ลำพูน 50 เลย 51 ศรีสะเกษ 52 สกลนคร 53 สงขลา 54 สตูล 55 สระแก้ว 56 สระบุรี 57 สิงห์บุรี 58 สุโขทัย 69 สุพรรณบุรี 60 สุราษฎร์ธานี 61 สุรินทร์ 62 หนองคาย 63 หนองบัวลำพู 64 อ่างทอง 65 อุดรธานี 66 อุทัยธานี 67 อุตรดิตถ์ 68 อุบลราชธานี 69 อำนาจเจริญ แต่ที่ดินแบบไหนที่หมดสิทธิ์ไม่ใช่ทุกที่ในจังหวัดเหล่านี้ที่จะสามารถออกโฉนดได้ทั้งหมด ประกาศระบุชัดเจนว่าเขตจังหวัดดังกล่าว ไม่รวมท้องที่ที่ทางราชการได้จำแนก ให้เป็นเขตป่าไม้ถาวรและที่ดิน ต้องห้ามมิให้ออกโฉนดที่ดินตามข้อ 14 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พุทธศักราช 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติ ให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2497 ตัวอย่างเช่นที่สาธารณประโยชน์ เช่นที่ดิน ริมน้ำที่ประชาชน ใช้ร่วมกัน เขตป่าสงวนแห่งชาติ เขตอุทยานแห่งชาติที่เขาที่ภูเขาปริมณฑล รอบที่เขาที่ภูเขา 40 เมตร เพื่อรักษาสภาพแวดล้อม พื้นที่ที่มีความลาดชันเกิน 35% เสี่ยงต่อการพังทลาย และที่สงวนห่วงห้ามอื่นๆ ที่ดินของหน่วยงานราชการต่างๆ เหล่านี้คือที่ดินที่ไม่สามารถออกโฉนดได้ ทำไมเรื่องนี้ถึงอาจเป็นประเด็น ลองคิดดูว่าถ้าคุณครอบครองที่ดินมานานเชื่อว่าเป็นของคุณแต่กลับพบว่าที่ดินนั้นอยู่ในเขตที่ไม่อาจออกโฉนดได้จะเกิดอะไรขึ้น อาจมีการโต้แย้งเรื่องสิทธิการครอบครองและอาจส่งผลกระทบต่อมูลค่าที่ดินอย่างมาก คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการสำรวจรังวัดครั้งใหญ่นี้จะช่วยแก้ปัญหาที่ดินทับซ้อนได้จริงหรือไม่ หรืออาจจะสร้างปัญหาใหม่ๆ ให้กับประชาชนมากกว่าเดิม คุณคิดว่าข้อจำกัดในการออกโฉนดที่ดินที่มีอยู่ปัจจุบันนั้นเหมาะสมแล้วหรือยัง แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย